ในใบงานที่ 5 นะครับ อาจารย์ก็จะมาพาทำ ขยับนะครับตัวละครนะครับ โดยอาจารย์จะพาโหลดนะครับโมเดลมานะครับ แล้วก็ ให้นักศึกษาเนี่ยขยับตัวละครนะครับ โดยให้นักศึกษาเนี่ยขยับให้เหมือนนะครับ reference นะครับหรือขยับให้ได้ สัดส่วนตาม ergonomic นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เรามาที่เว็บนะครับ มาที่เว็บ Studio Blender นะครับ .org เนาะ ตัวนี้นะครับเห็นไหม นี่โมเดลตรงนี้นะครับนักศึกษาสามารถโหลดได้หมดเลยนะ เห็นไหมฮะ โอ้เยอะแยะมากมายเลย โอเคทีนี้อาจารย์จะ ทดสอบนะครับที่หน้าจออาจารย์นะครับ ในไฟล์นี้เนาะ rain นะครับนี่แล้วนักศึกษาก็เอาเมาส์มาชี้ตรงดาวน์โหลดนี้นะครับกดดาวน์โหลดมาเลยเนาะ พอดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับ ตอนนี้อาจารย์โหลดมาแล้วเนาะ นักศึกษาก็เปิดโปรแกรม Blender เลยครับ เปิดโปรแกรม Blender นะครับ โอเคโปรแกรม Blender มาแล้วเนาะ พอโปรแกรม Blender มาแล้วนะครับ ให้นักศึกษานะครับ เคลียร์หน้าจอเนาะก็คือเอารูปทรงคิ้วตรงนี้นะครับแล้วก็คาเมล่าแล้วก็ไฟตรงนี้ออกเนาะนักศึกษากด A ครับ นักศึกษากด X นะครับคือ delete เนาะกด enter ลบออกไปเนาะนักศึกษามาที่ไฟล์นะครับกดลิงก์เนาะ กดลิงก์แล้วก็ไปตรงตำแหน่งที่นักศึกษาดาวน์โหลดมานะฮะ โอเคนะครับ อาจารย์ก็จะมาที่ ren นะครับ underscore v 2.4 เนาะแล้วก็กดลิงก์เข้ามา เห็นไหมครับมันก็จะขึ้น โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ map แล้วก็ ren นะครับ underscore rig dot ren นะครับคลิกตัวนี้เนาะแล้วกดลิงก์เข้ามา พอนักศึกษากดลิงก์เข้ามานะครับมันจะขึ้นโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับเยอะแยะเลยนะครับให้นักศึกษามาที่ collection เนาะ collection นะครับให้นักศึกษาไปเลือก ch ขีด ren นะครับแล้วก็กดลิงก์เข้ามา โมเดลนักศึกษาจะเข้ามาแบบนี้แล้วเนาะเห็นไหมฮะ นี่เข้ามาแบบนี้นะครับ นะกด Command นะครับลูบเมาส์นะครับเห็นไหม Zoom out Zoom in นะครับกด Shift นะครับลูบเมาส์นะครับเป็นการเลื่อนโมเดลเนาะโอเคเนาะ เห็นไหมครับโมเดลตอนนี้โมเดลนะครับ ถูก กรุ๊ป นะครับเป็นชิ้นเดียวอยู่เนาะทีนี้เราจะทำการนะครับ แตกไฟล์นะครับนักศึกษามาที่ Object เนาะ Object แล้วนักศึกษามาที่ Relation นะครับเลือก Make Library Overlay นะครับ นะครับตอนนี้ไฟล์นักศึกษาก็ จะสามารถคลิกนะครับ นะ เป็น ส่วนๆได้เนาะ พอนักศึกษาคลิก กดเมื่อกี้เสร็จนะครับให้นักศึกษามา Save As ก่อนเนาะ Save As เนาะ Save As แล้วนักศึกษาก็พิมพ์ชื่อนักศึกษาเองเนาะอย่างอาจารย์ก็จะพิมพ์ชื่ออาจารย์เองนะครับ สิทธิศักดิ์นะ RT นะครับ แล้วก็ save เนาะ save save เลยพอ save as เสร็จปุ๊บนะครับ อาจารย์ก็จะลากครอบทั้งหมดเนาะ แล้วก็มาที่ไฟล์นะครับกด Revert นะครับ แล้วก็พอกด Revert เสร็จนะครับมันจะขึ้นอีก ให้กดโอเคกับ Revert นะครับกด Revert อีกครั้งหนึ่งเนาะ เห็นไหมครับพอกด Revert อีกครั้งหนึ่งเนาะนักศึกษาจะเห็นว่า โมเดลนักศึกษานะครับพื้นผิวนะครับสีนะครับจะมาแล้วเนาะมาแล้ว เนาะ โอเค นะครับทีนี้ ในส่วนของ ตรงมุมขวาด้านบนนะครับไอ้ที่ตรงนี้นะครับตรงรูปตรงนี้ตรง viewport shading นะนักศึกษาลองคลิกเข้าไปดู ลองคลิกถัดไปดูนะครับ เรามาใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้โอเคเนาะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวนะลองดูเนาะ ตอนนี้โมเดลนักศึกษานะครับ ตอนนี้นักศึกษาอย่าลืมว่านักศึกษาอยู่นะครับใน โหมดนะครับ Object Mode เนาะ Object Mode นี่นักศึกษาจะไม่สามารถขยับ ตัวโมเดลได้เนาะนักศึกษาต้องมาเปลี่ยนเป็น T-pose นะครับโทษทีครับ Pose Mode เนาะ นี่ Pose Mode ตัวนี้เห็นไหมครับพอนักศึกษาเปลี่ยนเป็น Pose Mode เนาะ ตรงเท้าตัวนี้นะครับจะขยับได้เห็นไหมเห็นไหมฮะขยับเลยมันจะขยับทั้งเท้าเลยนะครับโอเคเนาะ นะฮะ เวลานักศึกษาจะหมุนข้อเท้าหมุนข้อศอกนะครับ นักศึกษาต้องมาในแกน x นะครับ มาด้านข้างเห็นไหมนักศึกษาจะเห็นตรงนี้ เห็นไหมครับ หมุนตรงนี้นักศึกษากด R นะครับ R หมุนนะครับ G ยกเนาะเห็นไหมฮะ เห็นไหมอาจารย์จะทำท่ากลาง ยกขาและกางแขนเห็นไหมฮะโอเคเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การเซตค่า IKFK เนาะ นักศึกษากด N ครับนะครับ พอนักศึกษากด N เห็นไหม ทางด้านขวานะครับ แถบด้านขวามันจะขึ้น Dialog Box แบบนี้มาเห็นไหมครับเห็นไหมมี Transform นะครับ นักศึกษามาที่คำว่า Cloth Rig นะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นตรงนี้มาเลยนะครับ ด้านบนจะมีคำว่า Character เห็นไหมแล้วก็ Layer แล้วก็ Setting เห็นไหมครับนี่ ทีนี้เรามาเริ่มที่เรากดลูกศรด้านหน้า Character ครับคลี่มันออกมา กดลูกศรหน้า Layer แล้วคลี่มันออกมา กดลูกศรหน้า Setting แล้วคลี่มันออกมาเห็นไหมฮะ ทีนี้ใน Dummy นะครับเห็นไหม Dummy ก็คือตรงลูกตาดำนะครับ ให้นักศึกษาพิมพ์เลข1เนาะแล้ว Enter เห็นไหมครับ ลูกตาดำมาแล้วเนาะ มาแล้วนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับนักศึกษาลองใส่เลข1ดู นะ มาใส่เลข1ไปนะครับ ขาจะหายเนาะซ่อนขาเนาะ ทีนี้ลูกตาดำมาแล้วเนาะแต่ว่า แววตายังไม่มา แววตาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ eye dot นักศึกษาพิมพ์เลข1แล้ว enter เห็นไหมครับ นี่แววตานักศึกษาจะมาละ เห็นไหมฮะ นี่แววตามาละ โอเค ค้างเลย แป๊บนึงนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เห็นไหมถ้านักศึกษามาเลือกตรงนี้นักศึกษาดู นี่ ตรงนี้นะครับ ตรง ที่เมาส์อาจารย์ชี้อยู่เนาะ เห็นไหมตรงนี้เห็นไหม มันจะโชว์พื้นผิวด้วยนะเห็นไหม ที่มันค้างไปเนี่ยฮะ เห็นไหมเห็นไหมครับนักศึกษาจะเห็นว่าที่ผิวตรงใบหน้านักศึกษาเห็นไหมมันจะมีกระขึ้นมาด้วยเห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นไหมฮะ คอมน่าจะไม่ไหวเนาะอาจารย์ขอกลับไปตรงนี้เนาะตรง เห็นไหมถ้าเราเลือกตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรง Display in Material Preview Mode เห็นไหมครับ กะก็ขึ้นมาเลย ตรงแววตาก็ขึ้นมาเนาะ เห็นไหมฮะ เห็นไหม texture เสื้อก็ขึ้นมาไหมครับ เดี๋ยวอาจารย์ย่อลงไปก่อนเนาะ ค่อนข้างค้างนะครับ เดี๋ยวย่อไปก่อนเนาะ ย่อไปก่อน ย่อไปก่อน โอเค ทีนี้เรามาดู ในเรื่องของ การ เซตตรงนี้ก่อนเนาะ ทีนี้นักศึกษาดูตรงนี้นะครับ ตรง IK FK ไหมครับ นักศึกษาลองกดดูเห็นไหม ตรงหลัง IK ไหมครับ มันจะขึ้นให้นักศึกษามาจับ เพื่อขยับได้เนาะ นะฮะ ตรงหลัง FK ไหมครับ FK นักศึกษาก็กดได้เลยนะ นี่มันจะขึ้นให้นักศึกษาขยับได้มากขึ้นนะครับ เห็นเนาะนักศึกษาลองมากดตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะขึ้นตรงนี้strength หรือเปล่านะ strength ตรงนักมันสามารถขยับตรงข้อศอกได้เนาะนี่นักศึกษาลองกดออกดูนะฮะ นี่จะขึ้นข้อศอกมาไหมครับนี่นักศึกษาลองกดตรงนี้ครับ face เห็นไหมครับ face ตรงใบหน้านักศึกษาเนาะ มันจะสามารถ เห็นไหมขยับ face ได้เลยเห็นไหมฮะ เห็นไหม นักศึกษาลองกด face อันนี้สิ face extra นะฮะขยับตรงนี้ได้เลยเห็นไหมตรงปากนะครับ face ตัวที่3นะครับเห็นไหม ดูซิมันขึ้นอะไรมาฮะขยับตรงใบหน้าได้หมดทั้งใบหน้าเลยนะครับ finger คืออะไรครับ finger สิ finger finger คือขยับตรงนิ้วนะครับ ตรงข้อนิ้วต่างๆเนาะ hair ก็ผมนะฮะ เห็นไหมฮะ ขยับผมได้ ไหม ผ้าพันคอก็ยังขยับได้ไหมครับ นี่นักศึกษา ทีนี้นะครับ นักศึกษาก็มาแค่มาคลิกตรงนี้เห็นไหมฮะคลิกตรงจุด ตามที่นักศึกษาเปิดมาแล้วก็สามารถขยับตรงนี้ได้เห็นไหมขยับข้อศอกเห็นไหมฮะ หรือจะเป็นขยับ มือเห็นไหมฮะ หรือขยับแขนนะ ตอนขยับแขนตอนนักศึกษาจะหมุนนะครับ นักศึกษาต้องมาในแกนด้านหน้าเนาะลบ y นะฮะ แล้วก็กด R นะหมุนเนาะ นี่ คลิกตรงนี้ฮะกด R หมุน กด G ฮะ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะ นักศึกษาก็มาควบคุมตัวนี้เลยนะครับ กด G เลื่อนขึ้น นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ คอมอาจารย์เริ่มกระตุกนิดหน่อยนะครับไฟล์เริ่ม หนักมากนะครับ เพราะว่าเรามาเปิด โหมดที่มันโชว์ Material เนาะขอกลับไปไฟล์นี้ด้วยกัน โอเคไหมฮะ ตรงนี้นะหมุนมือนะครับ หมุนนักศึกษาก็กด R หมุนเนาะ นี่เห็นไหมฮะ เห็นเนาะ ตรงแกน x เนาะ ถ้านักศึกษาต้องการเอามือมาข้างหน้านะครับ นักศึกษาก็แค่มา กด G ได้มาสิฮะนี่มือนักศึกษาก็มาละฮะ นี่ ฮะ โอเค นะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะให้นักศึกษาลอง นะครับ จับนะครับในเรื่องของค่า IK FK นะครับ แล้วก็ให้นักศึกษาลองขยับดูเนาะ ขยับนะครับ ให้ได้ท่านะครับตาม ergonomic เนาะ ในตัวอย่างนี้เนาะอาจารย์ก็ทำเป็นแบบ ยกเข่านะครับ แล้วก็ เหมือนเดินอยู่บนเชือกนะฮะเห็นไหมฮะเดินอยู่บนเชือก แล้วก็มีการกางแขนนะฮะเดี๋ยวผมนะครับต้องทำให้เหมือนสมจริงเนาะ ต้องเอาลงมาหน่อยเนาะผมมันต้องลงนะฮะ แล้วก็ผมลงเนาะ อย่าลืมนะครับ ตอนที่เรา จะปรับด้านเนาะเราต้องมาปรับในด้านที่เป็นด้านข้างเนาะ มาจัดผมให้เข้าที่นะครับ เห็นไหมครับโอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะครับในใบงานที่5เนาะก็ อาจารย์จะให้นักศึกษาลองขยับท่าตรงนี้เนาะแล้วก็ ให้นักศึกษาเนี่ยทำท่านะครับท่าทางเนาะ ที่มัน ตาม ergonomic นะครับเนาะพอขยับปุ๊บใบหน้าหรือพวกแววตาอะไรก็ต้องไปด้วยเนาะ สำหรับวันนี้นะครับพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ